ติดตามตรงๆวันตอนนี้ตรงๆจะทำอะไร
ผสม
ผสมอะไรลูก
ฟักทอง
ผสมอะไร จะไปทำอะไรนี่ตอนนี้
ผสม
ไม่นั่นแหละตอนนี้จะทำอะไร
ตัดกอง
อันนี้ดอกอะไรนี่ เพศอะไร
เพศผู้
อ่ะโอเค จัดเลย แล้วทำไงต่อ
วิแมลง คือมัน
ไหนเอามาโชว์หน่อยดิ
อุ้ยติดอะไรอ่ะ ติดหนัก นี่
โอ้ มันมีอะไรอ่ะ อยู่ตรงกลาง อันไหนที่จะเอาผสม
ตรงกลาง
อืม เด็ดออกอย่างนี้ใช่ไหม ไหนเด็ดแล้วเป็นไง
นี่ ก็จะเป็น
ทำไงต่อทีนี้
มันจะเป็นเหมือนเป็นเส้นแม่มันเป็นเม็ดอะไร ก็เอาไปเขี่ย
อุ้ย
ครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกนะครับ
ก็จะหลุดออกมาแบบนี้
ขออนุญาตประกาศเพิ่มเติมนะครับส่วนที่พี่น้องได้มารับจอง
อ๋อเขี่ยใส่อย่างนี้เหรอ
ใช
ผ้าไตรนะครั่บเพราะว่าจะเป็นแม่หนูพร
อืม
พอท้องสุข
ให้ดูมาจาก YouTube
ปืนชนะ อุทิศส่วนกุศลให้พ่อเปลี่ยน
เดี๋ยวเรา
แม่ใหญ่น้อยปืนชนะ
ไหน
นูนใจ500
เหลืออันนี้
ข้างล่างยังไม่หมด
บาท คุณแม่พันนี่ไร่สงวนอุทิศส่วนกุศลให้
แล้วมันจะเป็นไงต่อทีนี้
มันก็จะเป็นลูก
พ่อดำริไร่สงวน
เหรอ เดี๋ยวเรามาติดตามกันใช่ไหม
ในส่วนเพิ่มเติมนะครับ ได้มาแจ้ง